สวัสดีค่ะ อัดวิดีโอนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า นะคะ Samsung นะคะได้มีการเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ ในรุ่นของตัวจอพับนะคะ เป็น ซี โฟร์ Galaxy Z Flip สี่ แล้วก็ Z Fold สี่ นะคะ โดยลูกค้านะคะที่สนใจจองนะคะ สอง รุ่นนี้นะคะ จะได้รับของสมนาคุณจากทาง Samsung นะคะ มูลค่ามากกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ โดยในส่วนของตัวรุ่น Z Flip นะคะ จะมี สอง โปรโมชั่นเลยสำหรับลูกค้าที่ Pre-Booking นะคะ วันนี้นะคะโปรแรกนะคะจะเป็นตัวอัพความจุให้ถึง สอง เท่าเลยค่ะ ลูกค้านะคะที่จองในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ สามารถนะคะอัพความจุค่ะเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ทันทีค่ะ จะเป็นมูลค่าถึง สามพัน บาทเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่จองในรุ่นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ จะได้อัพความจุนะคะเป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลยค่ะ ตัวนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ หกพัน บาทเลยค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะจะรับเป็นส่วนของโปรโมชั่นอีกโปรหนึ่งนะคะ เป็นกระเป๋าสุดพรีเมียมนะคะ ที่ทางซัมซุงนะคะคัดสรรมาให้กับคุณลูกค้านะคะ โดยเป็นกระเป๋านะคะแบรนด์บอยค่ะ รุ่น Bobby Charm นะคะ มูลค่านะคะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะ เป็นแบรนด์ที่นะคะกำลังดังเลยนะคะ เหล่าเซเลบนะคะ แม้กระทั่งนะคะไอดอลต่างๆนะคะ ก็เลือกใช้นะคะ ทางซัมซุงนะคะยังให้โปรโมชั่นนะคะในส่วนของ ถ้าเกิดลูกค้าจองนะคะในส่วนของ Pre-Booking นะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ให้ Samsung Care Plus ค่ะ กับคุณลูกค้านะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ปีเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนจอนะคะ เปลี่ยนฟิล์มนะคะ ประกันตัวเครื่องนะคะ เท่ากับมูลค่าเครื่องเลยนะคะ จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ในรุ่นของตัว Z Flip นะคะ แล้วอีกต่อหนึ่งเลยค่ะ ลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของ Galaxy Butler ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะมีผู้ช่วยส่วนตัวติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็อีกครั้งนะคะ จะมีช่างทางเทคนิคค่ะไปดูแลเครื่องลูกค้ารับเครื่องลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ มูลค่านะคะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะ ในส่วนของตัว Z Flip นะคะ สเปคเครื่องนะคะจะให้ถึง สาม เก่งเลยค่ะ เก่งแรกนะคะจะเป็นการเก่งสะดวกสบายค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะสามารถใช้ตัวหน้าจอนะคะ แค่วางวางตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถใช้งานตัวหน้าจอต่อได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดู YouTube ประชุมนะคะ ดูหนังฟังเพลงก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ อีกทั้งตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะก็ยังได้ในส่วนของตัวกล้องนะคะ ที่ถ่ายภาพนะคะที่คมชัดมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในที่แสงน้อยนะคะ จะเป็น Nightography นะคะ แล้วก็ในส่วนเก่งที่สามเก่งที่สองนะคะ จะเป็นเก่งทนทานค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีมาตรฐานนะคะ ยู ที จี สองจุดศูนย์ ค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ ตัวบานพับแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เพราะใช้เป็น armor อลูมิเนียมนะคะ อ่าตัวนี้นะคะมีการทดลองมาแล้วนะคะว่าลูกค้าสามารถใช้งานนะคะได้สูงสุดนะคะถึง ห้า ปีเลยนะคะ โดยเฉลี่ยการใช้งานนะคะพับเปิดปิด หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันนะคะ อยู่ที่ สองแสน ครั้งเลยค่ะในการใช้งานค่ะ แล้วก็ปลอดภัยหายห่วงนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยนะคะมีการกันน้ำค่ะ โดยให้ค่าการกันน้ำนะคะ ไอ พี เอ็กซ์ นะคะ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ค่ะ กันน้ำลึกได้ถึง หนึ่ง เมตร เครื่องนาน สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็เก่งที่สามนะคะ ก็จะเป็นเก่งคุ้มค่าค่ะ ตัวเครื่องใช้แบตเตอรี่ที่เยอะขึ้น สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ ลูกค้าสามารถใช้ตัวเครื่องได้อย่างยาวนานทั้งวันนะคะ อีกทั้งตัวเนี้ยค่ะ ชาร์จแป๊บเดียวนะคะ ชาร์จแค่ สามสิบ นาที ลูกค้าก็ได้แบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ก็เร็วแรงมาก เพราะว่าตัวใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ค่ะ ตัว ซี พี ยู นะคะ สี่ นาโนเมตรเลยค่ะ ตัวนี้ใช้ความเร็วนะคะ เยอะขึ้นถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นหน้าร้านนะคะ เดือนนี้ค่ะจะคุ้มมาก เพราะว่าตัวเครื่องอะค่ะ ลูกค้าที่จองนะคะ มูลค่าตัว ซี ฟิฟ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ได้อัพมาเป็นตัว สองห้าหก ค่ะ ราคา ราคาเครื่อง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนลดนะคะ ถ้าลูกค้าค่ะนำเครื่องนะคะมาเทรดนะคะ เป็นส่วนลดได้ค่ะ ลูกค้านะคะเอาเครื่องออกไปวันที่รับเครื่องอะค่ะ แค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองค่ะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ออกเครื่องได้ถูกขนาดนี้นะคะ จะอธิบายให้ดูเหมือนถ้าลูกค้ามีเครื่อง iPhone ค่ะนะคะ เช่นเป็นตัว iPhone สิบสาม Pro ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ นำมาเทรดค่ะหน้าร้านนะคะ ให้เกรด A อยู่แล้วค่ะ ถ้าเครื่องเนี้ยนะคะ สามารถใช้งานได้เปิดติดนะคะ เครื่องไม่ได้มีปัญหาโทรเข้าโทรออกได้นะคะ ก็จะลบไปเลยค่ะ จากราคาเครื่องที่ทำมาเทรด สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ยิ่งเป็นรุ่นที่เข้าร่วมนะคะ Samsung ค่ะ ลดเพิ่มให้กับคุณลูกค้าอีกเป็นเทรดอัพนะคะ อยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ จะอยู่ที่ราคาเครื่อง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ลบไปทั้งหมด สองเก้า ค่ะ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ค่ะ ซึ่ง หกพันเก้าร้อย นี้ถ้าลูกค้าเปิดพร้อมแพ็กเกจกับหน้าร้านนะคะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ เปิดพร้อมแพ็กเกจเนี่ยก็จะลดไปอีกค่ะ ลูกค้าอยู่ที่ หกพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เท่ากับว่าคุณลูกค้านะคะ ออกเครื่องนะคะ อยู่ที่ สอง อ่า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองค่ะ ซึ่งราคาตัวโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ลูกค้ายังได้ของแถมจากหน้าร้านด้วยค่ะ ทางหน้าร้านบานาน่านะคะ จะให้เป็นแถมหูฟังค่ะ Samsung Galaxy Buds สอง มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะ